อ่ะมาคนที่ชอบฟังคนพูดไปเรื่อยวันนี้จะพูดไปเรื่อยให้ฟังนะคะ ซึ่ง challenge ก็คือเดี๋ยวจะมา reaction เลยนะคะ ว่าลุคที่ตัวเองเคยแบบรังสรรค์ mix and match ต่างๆ ชุดต่างๆ เนี่ย มันเป็นยังไงมีทั้ง mix and match mix and บง mix and ไม่ match มีเยอะมาก เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ let's go ต้องบอกก่อนลุคต่างๆ ไม่ได้เลือกเองนะคะ ไม่ได้แบบเฮ้ยมาอวยตัวเองวุ้ยเลยอะไม่ใช่ มีคนเลือกให้จ้าเริ่มกันที่ลุคแรกเลย อันนี้คือลุคที่จะไปเชียงใหม่ ไม่ใช่อยู่เชียงใหม่แล้วจ้ะ ฉันอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ว่าอุณหภูมิไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีใครมองด้วย คือแต่งตัวแบบเนี้ย มันก็เยอะเกินหนึ่งคือเยอะสองคือร้อน มีสามชั้นในตัว แต่อุณหภูมิคือ30เอาไปเลย ไข่เน่าจ้ะ0เต็ม10ลุคที่สองพร้อมแล้วไปดูเลยว้ายฉันเคยเป็นผู้บ่าวจ้า feel boy feel แมนแมน feel แบบ เฮ้ย ทัดดาวฮะ คือว่าอันเนี้ยมันก็น่ารักอยู่ ก็เอาไปสักแบบ 7.5 ละกัน คือมันก็น่ารักแหละ แต่ว่าวันที่ปกติที่เราไม่แต่งหน้า มันเป็น feel อาอีอาอึมหรือไม่ก็อาโก มันเป็น feel ทางนั้นเลย เพราะหน้าซีดหน้าจืด แล้วผมสั้นมาก มันไม่ได้ไม่ขอกลับไปตัดอีก บ๊ายบาย ลุคที่สามบอกเลยว่าจึ้ง Oh my god you so sexy lady เกินปุยหมุย บอกเลยว่าชุดนี้ทำให้ฉัน mass มาก mass ที่แปลว่าแบบชื่อดังไวรัลไม่ใช่จ้ะเป็น messenger เอาเป็นว่าลุคนี้เอาไปเลย 30 เต็ม 10 เพราะว่านอกจากสวยมั่นใจ ทรงพลัง แล้วยัง mass ถือว่าปังแฮเบอ่ะ ก็เป็นน้ำจิ้มประมาณนี้คือทำแบบเนี้ยคือเลือกมาแค่ 3 ลุคเพราะอะไร เพราะจะทำ EP ต่อไปใครอยากดู ก็คอมเมนต์กันเข้ามา แต่รบกวนว่าคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ อย่าดราม่าอย่าแบบมาบูกี้ฉันนะเพราะฉันบูกี้ตัวเองได้ คนเดียวจ้า อีกอย่างที่อยากจะฝากไว้ ปัจจุบันนี้ฉันแต่งตัวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นใครอยากจะแบบ เฮ้ย อยากจะดูเป็นไอเดียในการแบบ inspiration ในการ motivation ตัวเองให้แบบแต่งตัวให้มันเก๋โก้ ดูดีไม่เหมือนใคร ติดตามได้ที่ IG jane.lalada นะคะ นอกจากนั้นช่องทางทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็ตาม ฉันมีชื่อเดียวกันก็คือเจนลลดา เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตาม stay tuned ชอบคนพูดไปเรื่อยกดเจนลลดาเลยจ้า Let's go.